ມາກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສູ່ຜູ້ຄົນ ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຕ່າງປະເທດເນາະ ມາມາທຸກຄົນ ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ນຳສາວຫຼ້າ ມີທັງຕົ້ມພ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງ ລົງມືເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫິວເຂົ້າ ສະບາຍດີເດີ້ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີທັງຄົນເກົ່າຄົນໃໝ່ເດີ້ທຸກຄົນເນາະ ມາມາທຸກຄົນ ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ນຳສາວຫຼ້າ ອາຫານບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງ ອາຫານອີສານບ້ານເຮົາ ກິນຍາມໃດກໍບໍ່ເບື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄິດຢາກກິນຕະຫຼອດ ອາຫານບ້ານເຮົາ ອືມ ສາວຫຼ້າຕົ້ມເອົາພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ສາວຫຼ້າແກງແລ້ວເນາະ ມາກິນພີ່ນ້ອງ ມຸມໄກມັນຢາກມືດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາມາທຸກຄົນ ມາກິນນຳສາວຫຼ້າ ມາພົບມາພໍ້ກັບສາວຫຼ້າເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີເດີ້ ສະບາຍດີຄົນເກົ່າຄົນໃໝ່ ກາບສະບາຍດີເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ว่าพื้นหน่อไม้นี่สลัดนี่มักสุดยอดพี่น้อง มักกินสุดยอดเลย เพราะว่า หน่อไม้เอง มันเฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้อง แกงก็ได้ ต้มก็ได้เนาะ หรือว่าสิต้มซุปหรือว่าสิเกาะแบบเกาะซุปแบบนี้เผาแล้วเกาะซุปเนาะ หรือว่าเฮ็ดส้มหน่อไม้ แบบนี้ มอกหน่อไม้ เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้องหน่อไม้ สลัดนี่มักสุดยอด กินยามใดก็บ่ บ่เบื่อ มักกินพี่น้อง แตงน้อยก็มี กัดเข้าไป แซ่บๆทุกคน เนาะทุกคนเนาะมาวันนี้สาวหลาก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามให้สาวหลาหนึ่งด้วยทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามสาวหลาบ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ก็กลับขอบใจเด้อทุกคนเด้อ ขอให้ติดตามกดติดตามให้สาวหลาเด้อทุกคนให้ช่องสาวหลาได้ผ่าน แน่นอนทุกคนเนาะ บ๊ายบายทุกคน